ปัจจุบันการเดินทางมาเที่ยวที่จังหวัดสงขลาสะดวกสบายมากขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะทางรถยนต์ รถไฟ และสนามบินนานาชาติหาดใหญ่ สงขลาขึ้นชื่อว่าเป็นศูนย์กลางแห่งพหุวัฒนธรรม ที่ปรากฏให้เห็นผ่านสถาปัตยกรรม และวัฒนธรรมอาหาร ไม่ว่าจะอาหารไทย มุสลิม และอาหารชาวไทยจีน นอกจากนี้ สงขลายังมีแหล่งท่องเที่ยวชายฝั่งที่สวยงาม ตั้งแต่ทะเลสาบสงขลาไปถึงอ่าวไทย ก่อนจะเดินทางต้องแวะเติมพลังกับอาหารเช้าแบบฮาลาลที่ติ่มซำชาบูระ ซึ่งมีทั้งหมด 2 สาขา นั่นคือสาขาหาดใหญ่และสาขาอำเภอเมืองสงขลา ติ่มซำฮาลาลมีให้เลือกเยอะมาก ชาเย็นของที่นี่อร่อยถูกใจนักท่องเที่ยว โดยเฉพาะชาวมาเลเซีย กลายเป็นอีกหนึ่งจุดเช็คอินที่ไม่ควรพลาด อิ่มกันแล้วเดินทางมาต่อกันที่มัสยิดกลางดีนูอิสลาม หรือเรียกสั้นๆว่ามัสยิดกลางสงขลา ตั้งอยู่ริมถนนลพบุรีราเมศอำเภอหาดใหญ่ ทางเดินปูด้วยหินอ่อน เป็นมัสยิดที่มีความสวยงาม จนได้ชื่อว่าเป็นทัชมาฮาลเมืองไทย มาถึงชายฝั่งทะเลสงขลา ปรากฏวัดเก่าแก่ที่มีหินศักดิ์สิทธิ์ตั้งเป็นจุดเด่นริมหน้าผาที่คนสงขลาเรียกว่าหัวในแรง เชื่อกันว่ามีทรัพย์สมบัติฝังอยู่ ผ่านมาทางนี้อย่าลืมมาผลักดูนะครับ จุดนี้สามารถมองเห็นเกาะหนูเกาะแมวได้ชัดเจน และที่นี่ยังมีหาดลับที่น้อยคนจะรู้ ซึ่งสวยงามไม่แพ้ที่ไหนๆในสงขลาเลย ที่ต่อมาเรามาเยือนเขาตังกวน ตั้งอยู่ริมทะเลสาบสงขลา มีลิฟต์ให้บริการเพื่อเพิ่มความสะดวกสบายให้กับนักท่องเที่ยว เป็นที่ประดิษฐานพระเจดีย์หลวง และกระโจมไฟสัญญาณสำหรับเรือเดินทะเลในสมัยก่อน ที่นี่จะมองเห็นวิวทิวทัศน์ของตัวเมืองสงขลา และอีกฝั่งจะมองเห็นปากอ่าวทะเลสาบสงขลา เกาะหนูเกาะแมวได้อย่างชัดเจน สำหรับมื้อกลางวันก่อนไปทำกิจกรรมสนุกๆ มาทานขนมจีนฮาลาลสุดแสนอร่อย ที่ร้านขนมจีนครัวเจ้าเรือ กับเมนูเด็ด น้ำยาสับนกปลาอินทรีแกงไตปลา น้ำยาปู มีให้เลือกเยอะมาก นอกจากนี้ยังมีเมนูอาหารทะเลให้บริการอีกด้วย ถ้าจะให้ชื่อว่ามาถึงสงขลาอย่างแท้จริง ต้องไปสัมผัสเกาะหนูเกาะแมวให้ได้ ซึ่งจากนิทานพื้นบ้านที่เล่าต่อๆกันมาว่า มีหนู แมวและสุนัข โดยสารมากับเรือสำเภาและเจ้าหนูได้คาบเอาลูกแก้ววิเศษที่เชื่อว่าจะเดินบนทะเลได้หนีลงทะเล โดยมีแมวและสุนัขวิ่งตามมา เจ้าหนูวิ่งสุดแรงจนทำให้ลูกแก้วตกลงไปในทะเล จึงทำให้เจ้าหนูและเจ้าแมว จมน้ำกลายเป็นเกาะหนูเกาะแมว ส่วนเจ้าสุนัขว่ายน้ำถึงฝั่งได้ แต่หมดแรงกลายเป็นเขาตั้งกวนที่เราเห็น และได้ไปเที่ยวนั่นเอง การเดินทางจากชายฝั่งใช้เวลาเพียง 20 นาที ก็จะมาถึงเกาะหนู มีชายหาดให้เดินเล่น สามารถทำกิจกรรมได้มากมาย ไม่ว่าจะเป็นพายคายัก หรือแม้แต่ปีนเขา หน้าผาที่เกาะหนูมีสีชมพูสวยงามมาก หากได้พายเรือเข้ามาสำรวจถ้ำจะพบว่ามีสีเขียวมรกตซึ่งแปลกมากสำหรับเกาะที่อยู่ใกล้ชายฝั่งขนาดนี้ เกาะแมวอยู่ไม่ไกลจากเกาะหนู มีลักษณะเป็นหน้าผาไม่มีชายหาดแบบเกาะหนู แต่จุดเด่นที่นี่คือจุดดำน้ำสน็อกกิ้งที่สวยงามและเต็มไปด้วยฝูงปลามากมาย หลังจากไปเที่ยวเกาะอีกกิจกรรมที่พลาดไม่ได้นั่นก็คือ กิจกรรมพายซับที่ได้รับความนิยมมากขึ้น ทางฝั่งทะเลของสงขลา มีคลื่นที่สงบเบาบาง เหมาะกับการพายซับชมบรรยากาศทะเลยามเย็นเป็นการพักผ่อน หลังจากทำกิจกรรมมาทั้งวัน ก็ถึงเวลาทานอาหารเย็นที่พิเศษสุดๆ โดยมีการบริการอาหารทะเลบนเรือ ท่ามกลางบรรยากาศของทะเลสาบสงขลา จากท่าเรือออกสู่อ่าวไทย ใช้เวลากว่า 1 ชั่วโมง 30 นาที ที่จะชวนคุณมาชมบรรยากาศแห่งความสุขไปด้วยกัน ชายฝั่งทะเลสาบสงขลาไปจนถึงอ่าวไทย มีความสุขที่ไม่ใช่แค่สถานที่ แต่รวมถึงรอยยิ้มของผู้คนในจังหวัดสงขลา ความสวยงามของชายหาดยังมีที่เที่ยวอีกมากมาย ที่รอนักท่องเที่ยวมาสัมผัส